เมลานีรักตุ๊กตาของเธอมาก เธอสร้างเมืองทั้งเมืองเพื่อพวกเขาเลยนะ ที่นี่บาร์บี้และเคนจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
Wow.
พวกเขาไม่ต้องไปนอนในกล่องแบบนั้นอีกแล้ว เพราะว่าทั้งเมืองนี้เป็นของพวกเขาแล้วนะ ตอนนี้พวกเขาสามารถเดินไปชมเมืองกันได้แล้วล่ะ เคน นายจะไม่ทำให้แฟนของนายมีความสุขหน่อยหรอ ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนี้นะ เมลานีมีแผนของเธออยู่แล้วล่ะ
Hmm. Oh.
นี่ห้องนี้ไม่มีประตูเลยเหรอเนี่ย แล้วเขาจะออกมาได้ยังไงกันนะ เคนเขาโมโหที่เดทของเขาถูกขัดขวาง เขาอยากจะกลับไปที่สวนมากเลย
Hey, anybody here?
เมลานีลืมทำ ประตูให้เขาอะ
Can you help me?
ตอนนี้ห้องนี้มีประตูแล้วล่ะ
Oh, thanks.
น้ำในสระว่ายน้ำแห่งนี้มันเย็นมากเลย บาร์บี้ไม่ค่อย happy กับเรื่องนี้เท่าไหร่ เธอจะหนาวตายไหมเนี่ย เสื้อโค้ทงั้นเหรอ จริงจังเหรอ ตอนนี้ขาเธอเย็นเจี๊ยบเลยอะแต่ตัวของเธอร้อนมากๆ นี่มันต้องเป็นเฮอริเคนแน่เลย เคน นายทำอะไรของนายเนี่ย ชุดว่ายน้ำของนายก็ดูดีอยู่นะ
Bye bye.
เมลานีไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องแต่งกายของผู้ชายสักเท่าไหร่ ช่วยเลือกชุดที่เคนเขาจะใส่ไปเอาชนะใจบาร์บี้ให้หน่อยได้ไหม
Ah.
เคนเขาพาแฟนของเขามาเดทที่สวนอีกแล้วอะเย่ มีไอศกรีมด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเคนเขาต้องไปซื้อมาให้แฟนของเขาหน่อยแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าเมลานีจะลืมให้เงินเขาไปอะ แบบนี้เขาจะได้กินไอศครีมไหม สงสัยเขาจะต้องขี้โกงสักหน่อยแล้ว ดูเหมือนว่าคนขายไอศครีมจะหลับไปแล้วนะ เดี๋ยวเคนต้องสอนบทเรียนให้เขาหน่อยแล้วล่ะ หรือว่าเขาจะเป็นหุ่นยนต์กันนะ ยังไงไอศครีมเนี้ยมันก็ฟรีอยู่แล้วนี่นา ต้องขอบคุณเมลานีเลยนะสำหรับไอศครีมพวกนี้ โอ้โหไอศครีมนี่มันเป็นของเล่นเหรอเนี่ย ทำไมไม่เห็นจะหวานเลยอะ สงสัยพวกเราต้องไปคาเฟ่กันต่อแล้วล่ะ นี่มันเป็นการเดทครั้งแรกของพวกเรา เคนตื่นเต้นมากเลย ทำไมพนักงานเสิร์ฟยังไม่มาอีกนะ โอ้นี่มันนายอำเภอวูดดี้นี่นา เขาเพิ่งโดนไล่ออกมาจากห้างสรรพสินค้าน่ะ วันนี้พวกเขากินขนมสายไหมกันพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเคนจะช่วยทำอาหารให้เอง นี่มันเป็นมิลเชคสุดพิเศษของเขาเลย ใครสอนให้เขาทำกันนะ มิลเชคพวกนี้เป็นของโปรดของหนุ่มๆอยู่แล้วล่ะ เคนเขาก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สาวๆชอบหนุ่มๆที่ทำอาหารเป็นอยู่แล้ว เรียบร้อย บาร์บี้เธออยากลองมากเลย มันดีมากเลยที่มีแฟนหนุ่มคอยดูแลคุณแบบเนี้ย ไหนมาลองชิมกันหน่อยสิ เคนเก่งมากเลยนะ โอ้ดูเหมือนว่าคุณเลโก้จะมาคาเฟ่นี้ด้วย เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าเนาะ ครั้งหนึ่งเขาเคยสู้กับขาของเมลานี และเขาก็ชนะด้วยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะต้องสู้กับเคนหน่อยแล้วล่ะ เคนเขาเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
What?
แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เขาพร้อมจะสู้เพื่อความรักของเขาอยู่แล้ว ต้องขอบคุณจินตนาการของสาวน้อยคนนี้เลยนะ
Okay.
เขาโดนเข้าไปเต็มๆเลยล่ะ นี่เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย เมลานีคิดจะประดิษฐ์อะไรอีกแล้วอ่ะ เธอก็เก่งเหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าเธอจะสร้างห้องส่วนตัวให้บาร์บี้ด้วย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ มาตกแต่งมันเพิ่มหน่อยดีกว่า นี่เธออ่านใจตุ๊กตาของเธอได้หรือเปล่าเนี่ย มันดูดีมากเลยล่ะ ตอนนี้บาร์บี้ต้องไปนวดหน่อยแล้ว หมอนวดเขาอยู่ไหนกันนะ เขาอยู่นี่ไงล่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะนวดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวบาร์บี้ต้องไป complain หน่อยแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย แตงกวางั้นเหรอ ทำไมมันใหญ่แบบนี้ล่ะ
Okay.
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เคนเขาโมโหอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบให้เมลานีมาคอยจับตาดูแล้วก็ควบคุมเขานะ เขากะว่าจะหนีออกไปจากที่นี่อ่ะ บาร์บี้พร้อมจะไปกับเคนทุกที่นั่นแหละ งั้นพวกเราหาทางหนีออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ เมลานีไม่ยอมให้พวกเขาหลบหนีออกไปจากเมืองนี้ง่ายๆหรอก เดี๋ยวเธอต้องสอนบทเรียนให้พวกเขาหน่อยแล้วล่ะ พวกเธอเป็นตุ๊กตาของฉันนะ พวกเธอต้องทำตามที่ฉันสั่งสิ บาร์บี้เริ่มคิดว่าจริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่
Yeah.
เคนเขาเป็นแฟนที่ดูแลเธอดีมากเลย และบาร์บี้ก็รักเขามากเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ตอนนี้เคนทาลิปสติกด้วยเหรอ เมลานี เธอมีอะไรจะบอกพวกเราไหม แบบนี้มันแย่มากเลยอะเคนเขาขอให้เธอมา makeover ให้เขางั้นเหรอ แต่ถ้าบาร์บี้มีความสุขก็คงไม่เป็นไรเนอะ เออหวัดดีจ้า คุณหุ่นยนต์คนขายไอศครีมอีกแล้วเหรอเนี่ย
Mm.
ดูเหมือนว่าบาร์บี้จะมีปัญหาแล้วล่ะ สัญญาณฉุกเฉินช่วยด้วย ใครเป็นคนทำแบบนี้กันนะ เมลานีไงล่ะ เธอใช้ตุ๊กตาของเธอเป็นบันไดให้กับสไลเดอร์น่ะ เดี๋ยวเคนจะช่วยจัดการทุกอย่างให้เธอเอง เมลานีกะว่าจะทิ้งบ้านหลังนี้แล้วล่ะ แต่เธอลืมไปว่าตุ๊กตาของเธออยู่ข้างในนี้ ดูเหมือนว่านี่มันจะเป็นแผ่นดินไหวนะ นี่เมลานี เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เธอไม่รักบาร์บี้กับเคนแล้วหรือไงฮะ
Hey.
เธอทำแบบนี้กับของเล่นของเธอได้ยังไงกันเนี่ย การไปเดินเล่นในสวนน่าจะช่วยทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นได้ พวกเขาจะได้กำจัดกลิ่นจากถังขยะด้วยไงล่ะ เมลานีมีเซอร์ไพรส์มาให้พวกเขาด้วย มีม้านั่งตัวใหม่ด้วยเหรอเนี่ย เคนอยากจะลองนั่งมันมากเลยล่ะ เขาเป็นคนที่กล้าหาญมากเลยนะ ครั้งหนึ่งเขาเคยเข้าไปอยู่ในปากของจระเข้ด้วยล่ะ จระเข้ของเล่นน่ะ โอ้เขารีบไปหน่อยปะเนี่ย
What?
ตอนนี้สียังไม่แห้งเลยนะ
Okay.
ดูเหมือนว่าม้านั่งมันจะไม่ค่อยเหมาะกับการปิกนิกสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วปิกนิกอะเป็นแค่ฉากบังหน้า เคนกะว่าจะพาบาร์บี้หนีออกไปจากที่นี่น่ะ ในที่สุดพวกเขาก็จะได้เป็นอิสระสักที พวกตุ๊กตาพร้อมจะทำตามแผนกันแล้วล่ะ หวังว่าเมลานีจะจับพวกเขาไม่ได้นะ ดูเหมือนว่าเธอจะจับพวกเขาได้แล้วล่ะ สงสัยแผนครั้งนี้จะล้มเหลวอีกแล้ว อย่าเพิ่งยอมแพ้ไปนะ เมลานีเธอเป็นคนสกปรกมากเลย เธอทำกาวหกไว้ แล้วเคนก็เผลอไปเหยียบเขาให้แล้วล่ะ นี่นายก็เดินให้ระวังหน่อยสิ อย่าลืมทรงตัวให้ดีๆด้วยนะ การหกล้มต่อหน้าสาวๆแบบนี้มันน่าขายหน้ามาก เขาก็เลยทำเป็นว่าเขากำลังออกกำลังกายอยู่อะ แผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ เมลานีเธอจะต้องเต้นอีกแล้วแน่เลยอะแต่เจ้าตัวนี้มันดูไม่ค่อยเหมือนเธอเท่าไหร่นะ หรือว่าใช่กันเนี่ย คุณตุ๊กตาไม่เคยเห็นแฮมสเตอร์แบบนี้มาก่อนเลยล่ะ พวกเขากลัวกันมากสำหรับพวกคุณมันอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ตัวเล็กน่ารัก แต่สำหรับพวกเขานั้นมันตัวใหญ่เหมือนกับปีศาจขนฟู พวกเขากลัวกันมากเลย งั้นพวกเราหาอะไรมาให้เขากินหน่อยดีกว่าเนาะ นี่เป็นแฮมสเตอร์ตัวโปรดของเมลานีน่ะ หวังว่าเขาจะไม่เข้ามาเล่นในเมืองของคุณตุ๊กตาอีกนะ เขามีกรงเป็นของตัวเองด้วยล่ะ แถมยังมีห้องครัว ห้องทำงาน แล้วก็ Wi-Fi ด้วยนะ ตุ๊กตาของเมลานีก็ไม่ได้เป็นคนที่สะอาดสักเท่าไหร่ พวกเขาเนี่ยทิ้งขยะเกลื่อนกลาดมาก พวกเขาจะไม่ทำความสะอาดกันบ้างเลยหรือไงเนี่ย บ้านหลังนี้ดูอย่างกับถังขยะไปแล้วอะ เมลานีต้องช่วยทำความสะอาดที่นี่หน่อยแล้ว เอ้ย ใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้น่าจะช่วยได้ จับให้ดีๆล่ะ ไม่งั้นนายต้องมีปัญหาแน่นอน นี่ทำไมเธอไม่เตือนพวกเขาก่อนเล่า บาร์บี้เธอจะรอดไหมเนี่ย สงสัยเคนต้องไปอาบน้ำหน่อยแล้วล่ะ บาร์บี้เธอ happy มากเลย เธอคิดว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วล่ะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคู่แข่งของเขาจะกลับมา เขาเอาดอกไม้มาให้บาร์บี้ด้วยเหรอ เขาต้องจริงจังมากแน่เลย กล้าดียังไงนะ ต่อหน้าต่อตากันเลยนี่นะ นี่มันหยาบคายมาก เคนเขาไม่ยอมแน่นอน บาร์บี้ไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นหรอก เมลานีต้องอยู่เบื้องหลังแผนการนี้แน่เลย เธอเนี่ยแสบสุดๆเลย เธออยากจะทำให้บาร์บี้กับเคนเขาเลิกกัน ยังไงความรักก็ชนะเสมอแหละ ดูเหมือนว่าเคนต้องหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วล่ะ โอ้นี่มันคลิปหนีบกระดาษนี่นา เขายังสามารถใช้มาสะเดาะกลอนได้นะ นายต้องฉลาดฉลาดหน่อยสิ แล้วอย่าทำร้ายใครด้วย นี่คุณเลโก้ มานี่เดี๋ยวนี้เลย เขาไม่มีทางปฏิเสธของพวกนี้ได้หรอก นี่แหละคุณเลโก้ตัวจริง บอกลาเขาไปได้เลย เขาคงจะไม่กลับมาอีกแล้วล่ะ เคนเขาเจ๋งมากเลย เขาเนี่ยเหมือนกับฮีโร่ตัวจริงเลยล่ะ เมลานีทำของขวัญมาให้พวกเขาด้วยนะ ความรักเนี่ยมันมหัศจรรย์สุดๆ ดูเหมือนว่าตุ๊กตาจะมีชีวิตขึ้นมาแล้ว ส่วนเมลานีก็กลายไปเป็นตุ๊กตาแทน ตอนนี้เธอคงเข้าไปอยู่ในเมืองที่เธอสร้างขึ้นมาเองแล้วล่ะ พวกเราควรจะปล่อยเธอออกมาดีไหม หรือพวกเราควรจะให้เธอได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่เธอทำลงไปดีล่ะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง เคนและบาร์บี้กำลังรออยู่นะ น้องสาวของเบ็ตตี้และเจนนี่ชอบนิทาน fairy tale มากเลย เธอแยกโลกแห่งความเป็นจริงออกจากโลกแห่งเทพนิยายไม่ได้เลยล่ะ แล้วพี่ๆของเธอก็คิดว่ามันตลกมาก ทุกคนต้องเคารพเจ้าหญิงในเทพนิยายอย่างเธอนะ นี่เมลานีเธอมีพลังพิเศษจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เธอจะ teleport ไปอยู่ในนิทาน fairy tale แล้วหรอ ดูเหมือนว่าเจนนี่เธอจะไปก่อนแล้วล่ะ เบ็ตตี้ก็ตามไปแล้วด้วย แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ นี่แหละ พลังของเมลานี ตอนนี้พวกเรามาสร้างห้องแห่งความลับในเตียง3ชั้นกันเลยดีกว่า พวกสาวๆอยากเจอเจ้าชายมากๆ พวกเธอไม่ได้อยากมาทำงานแบบนี้น่ะ เจนนี่ชอบร้องเพลง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะร้องไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่ แน่นอน มันเสียงเหมือนคนกำลังก่อสร้างอยู่เลยล่ะ พวกสาวๆเคยมีสัตว์เลี้ยงเป็นนกแก้วตัวหนึ่งที่มันจะไม่เคยหยุดพูดเลยถ้าคุณไม่เอาผ้าคลุมหัวมันน่ะ บางทีมันอาจจะ work กับเจนนี่ก็ได้นะ ไม่งั้นพวกเราคงต้องใช้สกอตเทปกันแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็มีผ้ามาใช้ทำมุ้งของเธอแล้ว เสียงดีๆของเธอก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย มันดูสวยงามมากเลย เยี่ยมไปเลย เมลานีจริงจังกับ character ของเธอมาก เธออยากตกแต่งที่นี่ในสไตล์น้ำแข็ง บางทีเปิดแอร์น่าจะง่ายกว่านะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจของอาณาจักรของเธอไม่ค่อยดีน่ะ ดูเหมือนว่าน้ำแข็งจะละลายหมดแล้ว ร้องไห้ไปก็ไม่ช่วยหรอกนะ ทำไมเธอไม่ลองจัดการแก้ปัญหาดูหน่อยล่ะ โอ้นี่มันเอกสารของคุณพ่อนี่นา ใครจะไปต้องการมาเลยเนาะ ธนาคารคงไม่สนใจหรอกใช่ไหม มาช่วยเธอกันหน่อยดีกว่า อู้นี่มันปลาเหรอเนี่ย เอาเบ็ดตกปลามาเลย ปลาสมัยเนี้ยชอบอ่านหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ด้วยนะ คุณทอมมี่พนักงานส่งของเขามาส่งเองเลยล่ะ โอ้เขามีนมยูนิคอร์นสดๆมาด้วยเหรอเนี่ย มันทำโกโก้ร้อนได้ดีมาก หวังว่านี่จะเป็นข้อตกลงที่ดีนะ เบ็ตตี้เธอแพ้แลคโตสน่ะ เธอกินนมธรรมดาไม่ได้หรอกนะ คุณทอมมี่เขามีไข่มุกมาให้เธอด้วย ในอเมซอนเนี่ยขายแค่ 99 เหรียญเอง เดี๋ยวเธอจะใช้มันตกแต่งเตียงนอนของเธอ จริงๆ แล้วเธอน่าจะเข้าไปอยู่ในห้องน้ำมากกว่านะ ตอนนี้ห้องนี้กลิ่นเหมือนท้องทะเลมากเลย กระจกมันเหมือนกับ Instagram ในแบบฉบับของ Fairy Tale เลยล่ะ เตรียมตัวไลฟ์แล้วก็คอมเมนต์กันได้เลยจ้า เออพวกเธอเหมือนครอบครัวคาเดเชียนเลยอะดูเหมือนว่าจะสวยกว่าอีกนะเนี่ย อย่าเขย่ากระจกแบบนั้นสิ เดี๋ยวมันก็พังหมดหรอก oops ดูเหมือนว่าจะดูดีขึ้นเยอะเลย ท่าทาง Instagram จะพังไปแล้วล่ะ ตอนนี้พวกคุณคงต้องช่วยกันตัดสินใจแล้วว่าใครสวยที่สุด บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง งั้นพวกเรามาต่อกันเลยดีกว่า เจนนี่กำลังจะทาสีกำแพงห้องของเธอ ปกติเนี่ยเธอไม่ค่อยได้อ่านเรื่อง Fairy Tale อะไรหรอกนะ จริงๆ แล้วเธอควรจะอยู่ห่างแอปเปิลแม่มด แล้วก็คนแคระทั้งเจ็ดสักหน่อย แล้วก็อย่านอนหลับนานเกินไปล่ะ ไม่งั้นต้องมีคนแอบมาจูบเธอแน่เลย นี่น้องสาวของเธอจะมาขโมยของเธออีกแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่มีใครมาจูบเจนนี่อีกเหรอ เธอมีกลิ่นเหมือนไข่เน่ากับปลาสดเลยอะ เมลานีเธอไม่อยากกินอะไรแล้วล่ะ เธอต้องแปรงฟันหน่อยนะ เฮ้ย ใจเย็นก่อนนะ ดูเหมือนว่าสาวๆกำลังทำสมูทตี้ในแบบฉบับ Fairy Tale กัน พวกเธอกำลังคุยกันอยู่นะ พวกคุณได้ยินเสียงพวกเธอบ้างไหม เมลานีเธอพลาดอีกแล้วอะเธอเป็นคนขี้โมโหมากเลย พี่สาวของเธอลืมไปว่าตอนนี้น้องสาวของเธอมีพลังพิเศษ ทำไมเธอไม่ใช้พลังพิเศษของเธอไปช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนแล้ว การทำให้สมูทตี้มันแข็งแบบนี้หยาบคายมากเลยนะ แบบนี้พวกเธอจะกินได้ยังไงกันเนี่ยงั้นเลียแทนก็แล้วกัน เจนนี่เธอเริ่มจะหนาวแล้วล่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะไอติมที่เธอกินเข้าไปหรอกนะ ลมเย็นๆพวกนี้มันมาจากเตียงข้างล่าง โอ้ มันเป็นเพราะเสียงกรนของเมลานีนี่เอง พวกเราต้องจัดการเธอหน่อยแล้ว เจนนี่ห่อตัวเองเข้ากับผ้าห่มของเธอ และดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะมีแผลแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เบ็ตตี้กำลังร้องเรียกชาวประมงด้วยเสียงอันไพเราะของเธออยู่น่ะ ฉันอยากลงไปอยู่ใต้ทะเลจังเลย จะได้ไม่ต้องมาได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ไง
Mhm.
เจนนี่เธอสูญเสียคนแคระทั้ง7ของเธอไปตอนงานเต้นรำ เธอก็เลยกะว่าจะทำพวกเขาขึ้นมาจากกระดาษสักหน่อย อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ค่อยพูดอะไรหรอกนะ ตอนเนี้ยเธอก็ไปนอนต่อได้แล้วล่ะ ทำไมพวกเขามีแค่6คนเองอะ เบ็ตตี้เธอยังคงทำงานบริการลูกค้าของเธอ แม้ว่าเธอจะอยู่ใน fairy tale แบบนี้ก็ตาม เธอต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมน่ะ เมลานีเธอไม่ได้โทรหาแฟนของเธอมาตั้งนานแล้ว เธอคิดถึงเขามากเลย เธออยากได้ยินเสียงของเขามากๆ Oops เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่เธอเผลอไปกด FaceTime กับเขาเหรอ โอ้ดูเหมือนว่าพี่สาวของเธอจะแกล้งเธออีกแล้วน่ะ เธอน่าจะใช้โทรศัพท์โทรคุยกับเขานะ แต่ท่าทางโทรศัพท์ของเธอคงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เธอไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์มาตั้งนานแล้วอะเธอคิดถึงเขามากเลย ทุกคนคิดว่าเธอเหมือนฟิโอน่ามากเลยล่ะ เนี่ยมันน่าตลกมาก เธอเป็นเจ้าหญิงหิมะ แล้วเธอก็มีหัวใจที่แข็งแกร่งดั่งภูเขาน้ำแข็ง โอ้เทรคส่งข้อความมาหาเธอด้วยเหรอฉันหมายถึงแฟนของเธออะโทษทีนะ โชคดีที่เขาตอบเธอด้วย เธอเขินจนละลายไปหมดแล้วเนี่ย วันนี้เมลานีทำพายเป็นมื้อเย็นด้วยล่ะ มันดูน่ากินมากเลย แต่มันก็ทำให้เจนนี่คิดถึงอะไรบางอย่าง ใช่แล้วล่ะ แอปเปิลอาบยาพิษไง ทำไมเธอต้องไปรับของจากคนแปลกหน้าข้างในป่าด้วยนะ เรียกหมอด่วนเลย Oops ดูเหมือนว่าพวกเธอจะหลับกันไปแล้วล่ะ เบ็ตตี้ใส่เครื่องประดับเต็มเลย แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะหนักมากเลยนะเนี่ย หวังว่าเธอจะไม่โดนจับไปซะก่อนล่ะ นี่คุณชาวประมงคิดจริงๆเหรอเนี่ยว่าเธอจะกินเหยื่อเขาอะเบ็ตตี้ควรที่จะได้เจออะไรที่ดีกว่านี้นะ มันต้องเป็นแบบนี้สิ เธออยากสั่งหัวเตียงจากอีเกียแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ทำไมชาวประมงเขาน่ารำคาญจังเลยนะ
Hmm.
Oops นี่มันโจรสลัดเหรอ ดูเหมือนว่าเบ็ตตี้เธอจะไปหยิบรองเท้าของเขามาน่ะ นี่มันน่าอายมากเลย
Okay. Okay.
โอ้มีเหรียญด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ ท่าทางเขาก็รวยเหมือนกันนะ ไม่นะ เขาคงจะเต้นไม่เก่งหรอกมั้ง กระจกบานนี้มันพังอีกแล้วล่ะ เจนนี่กะว่าจะไปคอมเมนต์ใต้รูปตัวเองจากอีก account หนึ่งสักหน่อย เขาก็เล่นโซเชียลมีเดียกันแบบนี้แล้วเนาะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
What? What?
เจนนี่เธอไม่ได้เป็นนางเงือกนะ นี่มันไม่แฟร์เลยอะ เบ็ตตี้ทำทุกอย่างพังหมดเลย ที่นี่เขามีละครให้ดูกันด้วยนะ พวกเธอชอบดูเรื่องนี้กันมากเลยล่ะ ในซีซั่นนี้เจ้าชายชามิงกำลังตามหาคู่ของเขาอยู่ หลังจากเขากินแมลงวันเข้าไป ก็ไม่มีใครกล้าจูบเขาอีกเลย ว่าแล้วทำไมเขาถึงยังโสดอยู่แบบนี้ เขาจะเลือกผู้หญิงคนไหนดีนะ ยินดีด้วยนะเจนนี่ จูบเขาเลยสิ นี่มันน่าขยะแขยงมากเลยอะเธอไม่มีทางลืมรสชาติแห่งค่ำคืนนี้แน่นอน เขาส่งข้อความมาหาเธอเสมอเลย เขานี่มันน่ารำคาญจริงๆเบ็ตตี้เธอเอาพวงมาลัยมาจากเรือที่จมอยู่ใต้น้ำด้วยล่ะ แต่เธอขับเรือไม่เป็นไม่ใช่หรอ บางทีเธอคงจะหาวิธีได้เองละมั้ง เธอไม่ควรไปขโมยเรือ Flying Dutchman แบบนั้นนะสงสัยเธอคงต้องไปสอบใบขับขี่ก่อนแล้วล่ะ
Okay. Okay.
ก่อนจะไปออกเรือครั้งหน้าน่ะ แบบนี้ไม่ได้เลยนะเบ็ตตี้ท่าทางเธอคงจะไม่ฟังน้องสาวของเธอหรอก พวกสาวๆกำลังหิวแล้วอารมณ์ไม่ดีกันอยู่เลย พวกเธอโมโหหิวน่ะ ในตู้เย็นมีแค่ไอติมและแครอทเอง พวกเราสามารถทำ snowman ขึ้นมาแล้วกินเขาได้นะ ไม่เอาดีกว่า พวกเรากินมันแยกกันน่าจะดีกว่าเนาะ ว่าแต่ที่ขูดมันอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่มีผีด้วยเหรอ อาหารของพวกเราไปไหนหมดแล้ว สาวๆโทษกันใหญ่เลย ต้องมีใครมาขโมยไปแน่เลยอะ ว่าแต่ใครกันนะ ดูเหมือนว่าเมลานีจะขโมยไอเดีย snowman ของพวกเธอไปแล้วล่ะโถเอ้ย สงสัยต้องสอนบทเรียนให้เธอหน่อยแล้วล่ะ เธอไม่ควรมาขโมยอาหารของคนอื่นแบบนี้นะท่าทางต้องเพิ่มความร้อนให้ห้องนี้หน่อยแล้ว คุณ snowman เขาหนีไปแล้วอะเหมือนกับแฟนของเธอเลย คราวหลังก็อย่ามาขโมยอาหารของพวกเราอีกนะ อย่างน้อยพวกเธอก็ยังมีแครอทอยู่นี่นา แต่ดูเหมือนว่าพี่สาวของพวกเธอจะต้องการมันมากเลยล่ะ แถวนี้มีลูกธนูลอยไปมาบ่อยมากเลย มันเป็นข้อความที่ส่งถึงเบ็ตตี้น่ะ อีโมจิรูปหัวใจ อีโมจิรูปท้องทะเล แล้วก็อีโมจิรูปประภาคารงั้นเหรอ น่ารักมากเลย มีอีโมจิรูปรอยจูบด้วยเหรอ การส่งข้อความถึงคนแปลกหน้ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะ คุณไม่รู้หรอกว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าชายตัวจริง เจนนี่เนี่ยเบื่อกับเรื่องนี้มาก ทำไมเธอไม่ลองส่งข้อความในโทรศัพท์แล้ว มันรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยกว่าเยอะเลย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเบ็ตตี้ บ้าบอมากเลยอะ ดูเหมือนว่าห้องของพวกเราจะเสร็จแล้วล่ะ พวกเธออยากจะรู้มากเลยว่าห้องของใครเจ๋งกว่ากัน ทุกคนก็ต้องคิดว่าห้องของตัวเองเนี่ยเจ๋งที่สุดอยู่แล้ว เมลานีโมโหมาก ทุกคน พวกเราต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณแล้วล่ะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณคิดว่าห้องของใครสวยที่สุด ตอนนี้มาดูเรื่องราวของน้องสาวคนที่4ของพวกเธอกันดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่มื้อเช้าแบบ fairy tale ของเรา คุณแม่ที่เป็นเจ้าหญิงอย่างเธอเขาไม่ทำอาหารเช้ากันหรอกนะ สงสัยมอลลี่คงต้องหาของกินเองแล้วล่ะ การทำอาหารไม่ใช่วิถีของเจ้าหญิงหรอกนะ สงสัยเธอคงต้องไปหาคุณพ่อของเธอหน่อยแล้ว คุณพ่อชอบกินของเย็นๆมากเลย มอลลี่ก็เหมือนกัน
Hmm. Mm.
ดูเหมือนว่าจะมีขนมอยู่ข้างในนี้ด้วย
Mm.
นี่มันน้ำแข็งนี่นา น้ำเย็นๆแบบนี้มันดีสำหรับหนูมากเลยนะ เต็มที่ไปเลยจ้า เนี่ยมันเป็นอาหารที่เหมาะกับ fairy tale มากเลย มอลลี่พร้อมจะออกไปเดินเล่นแล้วล่ะ แต่คุณแม่อยากให้เธอใส่ผ้าพันคอแบบนี้ด้วยอะแต่ว่ามอลลี่ไม่อยากใส่หรอก นี่มันพลาดสุดๆ ทีนี้เราต้องทำตามกฎของ fairy tale นะ นี่มันหิมะตกในเดือนมิถุนายนเลยเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ นี่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธออยู่ใน阿拉สกา ในโรงเรียน fairy tale เขามีการบ้านเยอะมาก มอลลี่ไม่มีเวลาได้ออกไปผจญภัยเลย เธอกะว่าจะวางการบ้านของเธอไว้แล้วออกไปเล่นสักหน่อย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ เธอคงต้องทำการบ้านต่อแล้วล่ะ คุณแม่ของเธอทำให้ประตูนี้เย็นเจี๊ยบไปหมด ความฝันของมอลลี่ก็เลยสลายไปเลย เพราะว่าประตูบานนี้แหละ ใน Fairy Tale ใครก็ทำการบ้านกันแล้ว แหม บางทีตอนที่เธอทำเสร็จประตูอาจจะเปิดได้ก็ได้นะ ไม่เห็นจะ work เลยอะบางทีไม้เบสบอลอาจจะช่วยได้ นี่มอลลี่ ระวังหน่อยนะ หัวของคุณแม่ไม่ใช่ลูกบอลนะ
Hi. Nice to see you.
ดูเหมือนว่าประตูจะเปิดอีกด้านหนึ่งอะคุณแม่เธอไม่ได้ใช้เวทมนต์อะไรหรอก คุณจะต้องล้างมืออย่างระมัดระวังเลยนะ ถ้าคุณเปิดน้ำผิดทาง น้ำมันจะต้องกลายเป็นลาวาแน่เลย เดี๋ยวคุณแม่เธอจะใช้ลมหายใจของเธอในการช่วยมอลลี่ไว้เอง ตอนนี้นิ้วของเธอก็ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าหญิง เธอก็ยังต้องทำงานบ้านอยู่ดี ต้องระวังตะเกียงอันนี้ไว้หน่อยละ ท่าทางจะสายไปแล้ว เธอทำให้ยักษ์จินนี่ที่อยู่ในตะเกียงนี้มาหลายร้อยปีตื่นขึ้นมาแล้วล่ะ มอลลี่เธอไม่ได้คิดเลยว่าเธอจะได้เจอกับแขกแบบนี้ เธอตกใจมาก แต่คุณแม่ของเธอเคยสอนวิชาการป้องกันตัวให้เธอด้วย คุณยักษ์จินนี่ไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลย อย่างน้อยก็ต้องมีครั้งแรกแล้วเนาะ มอลลี่เธอน่าจะตั้งใจเรียนเลขให้เหมือนการเรียนวิชาการป้องกันตัวพวกนี้ นี่มันน่าอายมากเลย ตอนนี้คุณยักษ์จินนี่คงไม่อยากออกมาจากตะเกียงนี้อีกแล้วล่ะ มอลลี่ ระวังหน่อยสิ โอ้เธอทำน้ำหกใส่พรมวิเศษหมดเลยอะแบบนี้เธอจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนั้น นี่มันเป็นวิธีการที่แปลกมากเลยล่ะ เธอใช้ไม้ตีฝุ่นจัดการกับพรมแบบนี้นะหรอ ดูเหมือนว่าคุณแม่จะต้องบินไปทำงานแล้วล่ะ ทำไมพรมวิเศษไม่ทำงานสักทีนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางทีมันอาจจะน้ำมันหมดก็ได้นะ มอลลี่อยากได้สเก็ตบอร์ดมากเลย แต่นั่นมันอันตรายเกินไป คุณแม่เธอมีไอเดียดีๆแล้ว เพื่อนของมอลลี่หัวเราะพรมของเธอใหญ่เลยอะสเก็ตบอร์ดมันก็เจ๋งอยู่หรอกนะ แต่พรมวิเศษแบบนี้เจ๋งกว่าเยอะ เธอก็ลองใช้สเก็ตบอร์ดของเธอทำแบบนี้ดูสิ เธอบินได้ไหมล่ะ เนี่ยจะต้องเป็นของขวัญจาก Fairy Tale แน่เลย ว่าแต่อะไรอยู่ข้างในนี้นะ นี่มันโรลเลอร์สเก็ตงั้นหรอ มีแค่ข้างเดียวเองเหรอเนี่ย แล้วอีกข้างอยู่ไหนกันนะ Fairy Tale ก็มีปัญหากับเรื่องรองเท้าตลอด ต้องขอบคุณซินเดอเรลล่าเลย คุณแม่เธอกำลังทำมื้อเย็นอยู่ มอลลี่ก็อยากช่วยคุณแม่ของเธอเหมือนกัน อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่มันซุปฟักทองนี่นา มันรสชาติดีมากเลย คุณแม่เธอชอบมาก มอลลี่เธอภูมิใจในตัวเองมากเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันรถม้าของพวกเรานะ ไม่ใช่ฟักทองธรรมดาธรรมดาสักหน่อย แล้วแบบนี้พวกเราจะนั่งอะไรไปงานเต้นรำกันเลยเนี่ย มันก็คงมีทางอื่นแล้วเนาะ เจ้าชายเขากำลังตามหาผู้หญิงที่เป็นรักแท้ของเขาอยู่ ถ้าทางมอลลี่จะมีโอกาสแล้วล่ะ เธอใส่รองเท้าได้พอดีเลย ตอนนี้เขาก็เจอเจ้าหญิงของเขาแล้ว แบบนี้คุณแม่ก็มีคู่แข่งแล้วสิ พวกเรามาเต้นกันไปทั้งคืนเลยดีกว่า แต่คุณจะต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนะ ไม่งั้นคุณต้องโดนคุณแม่ทำโทษแน่นอน ต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ อุ๊บ เกือบไปแล้วมิล่ะ แต่คุณแม่เธอก็ยังโกรธอยู่ดี เพราะว่าลูกสาวของเธอได้ไปงานเต้นรำ แต่เธอไม่ได้ไปอ่ะ แถมเธอยังเต้นแรงจนทำรองเท้าหายไปเลยด้วย มอลลี่เธอเริ่มจะหิวแล้ว อาหารเย็นใกล้จะพร้อมแล้ว คุณแม่เธอยุ่งมากเลย แต่เดี๋ยวมอลลี่จะช่วยเอง สลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ คุณแม่ดูสิคะ ว้าว เจ้าหญิงใน Fairy Tale นี่ไม่เคย happy กันเลยหรือไงเนี่ย เธอบอกว่าของพวกนี้จะต้องล้างให้หมดเลย ผักผลไม้พวกนี้อาจจะมียาพิษซ่อนอยู่ก็ได้ ที่ Fairy Tale เขาก็เล่นเกมแบบนี้เหมือนกันนะ แต่เธอก็ยังต้องทำงานบ้านเหมือนเดิม คุณแม่ของเธอทำตัวเหมือนกับคุณแม่เลี้ยงใจร้ายเลยอะสงสัยมอลลี่ต้องทำความสะอาดที่นี่แล้วล่ะ เธออยากจะเป็นเจ้าหญิงนะ ไม่ได้อยากจะมาเป็นคนใช้สักหน่อย อยู่ในโลก Fairy Tale มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ติ๊กถูกไปได้อีกข้อแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ 213 ข้อเอง นี่หรอนิทาน Fairy Tale คุณคงจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้แล้วนะ มาดูกันดีกว่าว่าคุณแม่จะเป็นใครได้อีกนะ สุดท้ายมอลลี่ก็ได้กินอิ่มในโลกของ Fairy Tale สักที หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ เธอก็มักจะล้างจานแบบนี้เสมอ แต่มันมีเยอะมากเลย นี่เขามากันทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย จานพวกนี้มาจากไหนกันนะ โอ้ฉันรู้แล้วล่ะ นี่มันคนแคระทั้ง7นี่นา ไม่มีคำว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดใน Fairy Tale แห่งนี้หรอกนะ ของพวกนี้ไม่ดีต่อสุขภาพเลย แถมมันยังมีอันตรายมากเลยด้วย แต่บางทีแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้อาจจะดีกว่าแอปเปิลพวกนั้นก็ได้ หนูต้องระวังไว้หน่อยนะจ๊ะ นี่มันบ้าบอมากเลย มอลลี่เธอชอบเล่นเกมบน iPad ของเธอมาก มันสนุกมากเลย แต่ดูเหมือนว่าอะไรที่เกี่ยวกับแอปเปิลมันก็น่ากลัวหมดแหละ คุณแม่เธอกลัวมากเลย โอ้แบบนี้ไม่ได้เลยนะ เธอคงต้องเอาพระอาทิตย์แบบนี้ไปแปะทับโลโก้พวกนั้นแล้วล่ะ คุณแม่เธอร้องเพลงกับนกทุกเช้าเลย พวกเขาชอบกันมากเลยล่ะ เธอคิดว่างั้นเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะตกลงมาจากต้นไม้ ก่อนที่พวกมันจะมีโอกาสไปบอกเธอน่ะ อย่างน้อยเจ้าหญิงคนอื่นเขาก็น่าจะบอกเธอหน่อย มอลลี่ก็เลยเล่นตามน้ำไป เพราะเธอไม่อยากทำให้คุณแม่ของเธอเสียใจ ความสวยงามนี่มันสำคัญมากเลย และดูเหมือนว่ามอลลี่จะจริงจังกับความสวยงามของเธอมาก กระจกของคุณแม่นี่มันวิเศษมากเลย มันสามารถให้คะแนนความสวยของทุกคนได้ด้วยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าทรงผมของคุณแม่จะไม่ค่อยเข้ากับเธอสักเท่าไหร่ ตอนนี้มอลลี่ก็คงกินแอปเปิลได้แล้วล่ะ Fairy tale นี้ไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มอลลี่จะหลับไปแล้ว พรุ่งนี้เธอต้องตื่นเช้ามากเลยด้วย ตอนนี้ถึงเวลาที่จะได้ไปผจญภัยในฝันของเธอแล้ว คุณแม่ตัวจริงของเธอดีกว่าคุณแม่ในนิยายแบบนั้นเยอะเลย เธอไม่เคยคิดจะวางยามอลลี่เลยนะ ไปดูกันดีกว่าว่ามอลลี่เธอฝันถึงนิทาน fairy tale แบบไหนกันนะ ไม่มีใครซีเรียสเรื่องพวกนี้เลยล่ะ แล้วพี่ๆของมอลลี่ก็ชอบแกล้งเธอเสมอเลย แต่น้องคนสุดท้องอย่างเธอมีในสิ่งที่พวกพี่ๆไม่มีนะ ถึงแม้เธอจะเป็นคนที่เด็กที่สุด แต่เธอก็ยังเป็นคนที่ฉลาดที่สุดด้วย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยมีเวลาไปแก้ปัญหาให้พวกพี่ๆของเธอสักเท่าไหร่หรอกนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าคุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ